ลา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 
Baby say yeah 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 yes don't say
No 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 no.
눈을 뗄 수 없어 널 가질 수 없대 don't go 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 이런 정처럼야 나를 봐 왜 어딜 봐 불러도 아무 대답 없는 너 모나리자 여기 너의 자리에 날 떠나지 마.
No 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 no.
사랑해 사랑해 사랑한다 불러본다 넌 가질 수 없는 모나리자 같아서 두려워 내게 안녕 말하지 마 그런 눈빛으로 내게 말하지 마. Baby say yes, baby say yes. 모나리자 같은 표정을 하고.
Oh.
Oh baby say yes, baby say yes. 난 원하니 서서 바라보고 있어. 널 가질 수는 없지만 널 가질 수는 없지만 널 원해.
Everybody on the left, everybody on the right, everybody, everybody, everybody in the house say La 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 la.
내게 안녕이란 말하지 마 그런 눈빛으로 내게 말하지 마. Baby say yes, baby say yes. 모나리자 같은 표정을 하고. Oh baby say yes, baby say yes. 난 원하니 서서 바라보고 있어. 내 친구야. 이제부터 전쟁이야. 시끄러 듣기조차 싫어 눈물이 마르도록 빌어 끝까지 갈게 두고 봐 넌 날 잘못 건드렸어. 사랑했던 우리인데 그녀뿐인 나인데 왜 넌 왜 넌 내 여자를 건드려. No 일어나 일어나 원한 만큼 넌
ว้าว
부정하고 장난치는 넌 두고 봐. 네 생각만 해도 벌써 내 몸이 떨려와. 널 용서 못해 이제부터 전쟁이야.
전쟁이야. 오.
너 두고 봐 봐, 너 그녀가 또 울잖아.
오.
겁쟁이야.
오.
내 사랑 건드린 너 너, 너, 너 전쟁이야. 그녀가 떠나던 날 난 모른 척 모퉁이지로 말했어. 믿었던 네가 지금은 네가 내일할 수 있어. 널 저주하겠어 이제. 제발 다 네 피눈물 다 돌려줄게. 또 힘이 생겨 널 절대 가만 안 둬. 이제는 알게 될 거라 생각은 했겠지. 널 용서 못해 이제부터 전쟁이야. 겁쟁이야. 너 두고 봐, 봐, 너 그녀가 또 울잖아. 겁쟁이야. 너 두고 봐, 봐, 너 그녀가 또 울잖아. 너 때문에 또 울잖아. 모든 게 끝이잖아. 내 사랑 건드린 너, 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 너 전쟁이야. 전쟁이야. 겁쟁이야. 너 두고 봐, 봐, 너 그녀가 또 울잖아. 겁쟁이야. 너 두고 봐, 봐, 너 그녀가 또 울잖아. 너 때문에 또 울잖아. 모든 게 끝이잖아. 내 사랑 건드린 너, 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 너
전쟁이야.
โอ้โห นี่นี่เป็นผู้หญิงที่ cover เป็นวงผู้ชายแล้วก็เต้นได้แข็งแรงมากเลยนะฮะเดี๋ยวขึ้นมาข้างบนหน่อยนิดนึงนะฮะข้างหน้านิดนึงนะครับผมเหนื่อยไหมครับ
เออ
ไม่น่าถามใช่ไหมหอบซะขนาดนี้
เดี๋ยวก่อนทำไมถึง MBLAQ มีแค่สี่คนนะคะวงนี้
มีเอ่ออีกคนติดธุระติดสอบก็เลยแบบมาไม่ได้
อ๋อติดต่อแต่ว่าถ้าเกิดเข้ารอบไปเนี่ยครบห้าคนแน่นอน
อ๋อ หรือว่าหรือว่าไล่ออกจากวงเลยโมโห
นะ <laughs> นะครับอ่ะเดี๋ยวให้แต่ละคนแนะนำตัวกันนิดนึงครับผมชื่ออะไรและ
ไม่นะ ค่ะ
cover เป็นใครบ้างครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ชื่อกิ่งค่ะ cover เป็นชอนดุงค่ะ
อ่าครับ
ค่ะ ชื่อบิ๊กเบลค่ะ cover เป็นฮีจุนค่ะ
อ๋อ
ค่ะ น้ำมนต์ค่ะ cover เป็น จี โอ ค่ะ
อืม
ชื่อมิว cover เป็นมีค่ะ
อ่าครับผมนิดนึงนะสงสัยมากเลยเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆขนาดนี้เนี่ยทำไมถึง cover เป็นวงผู้ชายอ่ะเออ้ทำไมไม่ไปแบบ
โอ
cover เป็นแบบ Wonder Girls อย่างงี้อ่า Sistar อย่างงี้
เออ ใช
นะ Miss A อย่างงี้อะไรเงี้ยเออ
่
ค่ะว่าพวกเรามีใจรักในการ cover วงผู้ชายและอย่างบุคลิกของพวกเราน่าจะให้
มี
cover ผู้ชาย
มีใจรักในการเต้น cover วงผู้ชาย
อยากแข็งแรงไงอยากดูแข็งแรงอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ดูชัดเจนมาก ไม่
ใช่ค่ะ
เออ
น้องเขาพูดยังดูไม่ค่อยหื่นเท่าไหร่ ถ้าเป็นกวางพูดเนี่ยดูหื่นแน่
ไหนลองลองพูดสิลองพูดสิ
บ้าไม่เอา
<laughs>
เราก็ต้องเต้น cover อะไรน่ารักน่ารัก
อย่างเช่น
บ้าไม่บอก
ไอ้ย
อ้าวเดี๋ยวก่อนวันนี้เนี่ยถามก่อนเลยน้องๆมารวมตัวกันได้ไงคะ
อืม
เจอกันเต้นแถวข้างถนนค่ะเห็นไป
อันนี้อันนี้เรื่องจริงป่ะ
เรื่องจริง
วะ
อันนี้เป็นเด็กเต้นจริง
เห็นเห็นโอเคก็เลยดึงมาเลย
หมายถึงว่าเอาสมมติไปเดินที่ถนนคนเดินอะไรอย่างงี้เฮ้ยหน้าตาโอเคเต้นกันเปล่าเธอเต้นกันเปล่าเอาโอเค
ไม่ไม่ไม่เนี่ย คือน้องบิ๊กเบลอะไปเจอเพื่อนเต้นอยู่หน้าเซ็นทรัลแล้วเห็นว่าคนนี้หน่วยก้านดี
เออ
ถนนคนเดินค่ะ
ถนนคนเดินเห็นไหมเราถูกด้วยนะถนนคนเดินเนี่ยนะจริงป่ะเห็นหน้าปุ๊บเนี่ยมาชวนเต้นเลยอย่างงี้ป่ะ
ก็เลย
เลย
อ่ะ
เอ้า นี่เชื่อนะเนี่ย
ฮะ
เดินเลย
กลัว
เอาจริงๆเอาจริง
อ่าเราโพสต์ลงในอินเทอร์เน็ตนะคะ แล้วก็คนที่สนใจก็สมัครเข้ามาแล้วก็มาออดิชั่นแล้วก็มารวมตัวกันค่ะ
อืม
อ๋อใช่
มีการออดิชั่น
ไม่เพราะเด็ก cover เขาเป็นอย่างนี้คือกวางเนี่ยเคยแบบว่าซึมซับอยู่กับแบบว่าเด็กเด็ก
อืม
cover มาเขาก็จะมีการแบบว่าบอกกันคือเขาจะมีแหล่งของเขาอยู่แล้วใช่ไหมแล้วก็
อ่า
ใช่
คือจะเป็นแบบว่ากระจายข่าวออกไปว่าวงนี้เนี่ยต้องการคน
อืม
แล้วคือเขาก็จะแบบเหมือนมาสมัครกันแล้วก็ออดิชั่นกันเองว่าใครแบบ
ออดิชั่นกันจริงจังเลย
เออแบบว่าเราเข้าขากันได้ไหมเราเต้นเราโอเคกันหรือเปล่าอะไรอย่างงี้
โอ้ สุดยอดมากๆเลยนะฮะ
ไหนบอกเป็นเด็ก cover เก่าไงขี้โม้
ก็สมัยนั้นไม่มีออดิชั่นอ่ะสมัยนั้นก็รู้ฝีมือกันอยู่แล้ว
เพราะว่าเห็น
เนี่ย
เก่งแค่ไหนก็เรียกเข้ามาเลยหน้าตาโอเคเรียกเข้ามา
เดี๋ยวเดี๋ยว นี่ เจ เค ของเราเนี่ยเป็นเด็ก cover เก่านะคะ เดี๋ยวถ้ามีเวลาเหลือเนี่ยจะให้เขาเต้นโชว์บนเวทีคนเดียว
จะดีเหรอมันก็นานมากแล้วนะ
เอาหมดช่วงอ่ะงั้นถามน้องๆเลยดีกว่านะคะ
หมดช่วง
ว่าวันนี้เนี่ยมั่นใจแค่ไหน
เออ
ก็ห้าสิบห้าสิบค่ะ
วิ
อ้าวทำไมอ่ะ
ทำไมห้าสิบห้าสิบอ่ะ
อ่าพวกเราได้ซ้อมมีเวลาซ้อมวันเดียวด้วยค่ะ
ฮะ
แต่พวกวันนี้คือพวกเราขึ้นม หกกันแล้วอย่างเงี้ยก็เตรียมสอบเตรียมอะไรก็เวลาซ้อมก็น้อยลง
อ๋อ
แต่เราก็ทำเต็มที่สุดแล้วค่ะแล้วก็ช่วยเราก็เป็น
โอ้ โอ้
เออ
วันเดียวยังได้ขนาดนี้นี่สุดยอดมากๆขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งเลย
อ่ะใครเชียร์ทีมนี้นะคะ ก็อย่าเพิ่งสิ
อย่าเพิ่งไปเดี๋ยวเราต้องมอบของรางวัลก่อน
เรายังไม่เราต้องมอบของรางวัลก่อน แต่คือเราอยากรู้จังเลยว่าทำไมทีมนี้ คนมาเชียร์อยู่ตรงไหนกัน
ทุกคนเลยนี่ไงมี
น้อง
นี่เลยนะฮะ
น้องน้องทำหน้างงบอกไม่รู้เหมือนกัน
ตรงข้างหน้าเลยค่ะ
ไหนคนเสียงกรี๊ดดังๆหน่อยได้ไหมเออ
นี่ไงข้างหน้า ทุกวงอ่ะกลุ่มเนี้ยทุกวง <laughs> อ่ะเขา
กลุ่มนี้นี่วันนี้นี่ได้เป็นหมื่นแล้วนะเนี่ยครบครบครบเกือบยี่สิบวงได้เป็นหมื่นเอออันนั้นอันนั้นวงต่อไปนะ
ทุกวง ไอ้นั่นนั่น
เชียร์วงนี้ก่อนนะ
พูดเลยนะ
อ่ะงั้นเดี๋ยวตัวแทนรับได้เลยนะคะนี่เลย
โอเค อ่ะต่อ นะครับผมขอขอบคุณด้วยนะครับที่เปิดแบรนด์เพิ่มคุณค่าให้ลูกค้าราคาเดิมคุณค่ามากขึ้นดีแน่นอนนะครับ
ค่ะ มาชิตะด้วยใหม่มาชิตะรส spicy barbecue นะคะ เกาหลีมาชิตะอร่อยเนี้ยสาหร่ายเต็มๆค่ะ
ครับผมแล้วก็แฟนต้าอร่อยแฟนต้าอร่อยซ่าสนุกด้วยนะจ๊ะขอบคุณมากเลยนะครับผมโอเคอ่ะเดี๋ยวขอขอจะพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวให้น้องๆไปพักผ่อนก่อนนะครับขอบคุณมากเลยนะฮะฝั่งนี้เลยนะครับผม
โอเค ให้แต่ให้แต่มาชิตะเราห้ามเอากลับบ้านนะคะ